ปีมังกร 2567 การเปลี่ยนแปลงของโลกและดวงชะตาคนปีต่างๆ เราจะมาลองฟังกันนะครับว่าเป็นยังไง วันนี้เราจะมาพูดถึง 4 ปีเกิดนะครับ หรือ 4 คนที่เกิดปีเหล่านี้นะครับ จะมีผลกระทบยังไง แล้วดวงชะตาโลกจะเป็นยังไงนะครับ เราพูดถึงปีมังกรก่อนเลยนะครับ ปีมังกรเนี่ยเวลามังกรมาเนี่ยนะครับ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่สักครั้งหนึ่งนะครับ ปีมังกรเนี่ยนะครับจะมีน้ำนะครับที่มาพร้อมกับน้ำที่เต็มตัวมากๆนะฮะ โดยเฉพาะปีนี้นะครับ เป็นปี 2567 เป็นปีมังกรไม้นะครับ ฉะนั้นหมายถึงว่าเขาจะนำความอุดมสมบูรณ์และเติบโตมาได้นะครับ แต่น้ำอันเนี้ยถ้าเรามามองถึงปัญหานะครับ ปัญหาของน้ำหรือมังกรตัวนี้ที่มันพัดผ่านนะครับ จะประสบกับประเทศนะครับที่ยิ่งใหญ่นะครับ ประเทศที่เจริญก้าวหน้าแล้วนะครับ ประเทศที่เติบโตแล้วนะครับ ถ้าพูดถึงบริษัทนะครับ ก็จะเป็นบริษัทที่ใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับ หรือเติบโตมาอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้รับผลกระทบโดยตรงครับ โดยนะครับเหล่านี้นะครับอาจจะไม่ได้รับผลกระทบที่สามารถทำให้ล้มละลายนะครับ แต่ก็ยังอยู่ได้นะฮะ แต่มีผลกระทบแน่นอนครับ แน่นอนว่า เราพูดถึงปีมังกรก่อนเลยนะครับ คนนะครับ หรือโลกของปีมังกรก่อนนะครับ ปีมังกรเนี่ยก็จะหมายถึง ถ้าพูดถึงปรากฏการณ์เนี่ยอาจจะหมายถึงสึนามิอย่างเงี้ยครับ หรือภัยพิบัติทางน้ำนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอาจจะเกิดขึ้นเรื่อยๆตามช่วงเวลานะครับ ฉะนั้นปี 2567 เนี่ยนะครับ ทั่วโลกครับก็จะเน้นไปที่ตรงนี้ครับ เกี่ยวกับน้ำนั่นเองนะครับ ว่ามีโอกาสครับ โดยเฉพาะประเทศนะครับ ที่เจริญแล้วนั่นเอง เขาก็จะมีโอกาสประสบภัยมากกว่านะครับ ส่วนคนนะครับ คนแน่นอนคนปีมะโรงนะครับ ก็มีโอกาสแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันมากขึ้นนะครับ มีโอกาสร่ำรวยก็จริงครับ แต่ว่าก็ต้องต่อสู้กันมากขึ้นนั่นเอง เพื่อให้ได้สิ่งนั้นมานะครับ โดยเฉพาะคนที่เป็นปีมะโรงไม้นั่นเอง ถ้าคุณเป็นคนที่ปีมะโรงไม้หรือเกิดเมื่อ 60 ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ก็บอกเลยว่ามีโอกาสมากๆในช่วงนี้ครับ การทำธุรกิจของคุณนะครับ โดยเฉพาะบริษัทใหญ่โตหรือกำลังจะเติบโตก้าวหน้านะครับ บริษัทใหญ่ๆเหล่านี้นะครับ พร้อมที่จะ ห้ำหั่นกันนะครับ เพื่อผลประโยชน์นั่นเองนะครับ เพื่อแย่งชิงมาให้ได้นั่นเองครับ ฉะนั้นจะมีการสู้รบ เถียงกันหรือว่า อะไรมากมายครับ เกี่ยวกับบริษัทเหล่านี้ครับ รับรองว่าภายในเขาจะสู้กันอย่างเต็มที่ฮะ เพื่อให้ได้ผลประโยชน์มานะครับ แล้วก็จะแบ่งกันอย่างดีนะครับ บริษัทไหนที่อาจจะไม่ได้สู้กัน ก็จะมีการแบ่งกันนะครับ แบ่งกันกินนั่นเองนะครับ เพื่อให้มันเติบโตได้นั่นเองนะครับ อันนี้เรื่องของคนนะครับ ก็จะผสมผสมกันนะครับ แล้วโรคต่างๆ โรคภัยนะครับ ก็อาจจะมีการเกี่ยวกับโรคเกี่ยวกับช่องท้องนะครับ เป็นระบบท้อง ระบบท้องอาจจะมีน้ำ โรคกระเพาะ โรคอะไรแบบนี้ การย่อยจะไม่ค่อยดีนั่นเองครับ ต่อมาเรามาพูดถึง ปีมะแมหรือคนนะครับที่เกิดปีมะแมกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าพูดถึงโลกก่อนนะฮะโลกใบนี้ปีมะแมเนี่ยนะครับจะมีโอกาสถกเถียงกันมากขึ้นครับหรือฟื้นเรื่องเก่าๆให้มาเถียงกันให้มาทะเลาะกันนะครับก็ปีมะแมนะครับก็จะเกิดการมีปากมีเสียงกันมากขึ้นนั่นเองนะครับจะเอาเรื่องเก่ามาคุยกันมาทะเลาะกันครับประเทศหรือโลกไหนก็จะพยายามหาเรื่องมาทะเลาะกันนั่นเองนะฮะมีความหงุดหงิดอยู่เต็มที่เลยนะครับอันนี้ก็จะเกิดได้นะครับลองสังเกตดูครับความบางประเทศนะครับก็จะพยายามหาเรื่องนะครับมาทะเลาะกันเอาเรื่องอะไรก็ไม่รู้ฮะแต่ก่อนครับเพื่อมาสู้รบกันหรือมาอะไรกันโอกาสเกิดสงครามเกิดอะไรก็จะมากขึ้นความหงุดหงิดก็จะมากขึ้นนั่นเองครับโดยเฉพาะถ้าไปเกี่ยวกับดวงคนนะครับคนก็แน่นอนครับว่าจะเป็นคนที่ทะเลาะกันนะฮะนำเรื่องอยู่ดีก็เอาเรื่องเก่าๆมาพูดกันมาทะเลาะกันหรือว่าบางคนก็จะปากไม่สร้างสรรค์นะครับก็คนที่เกิดปีมะแม่ก็ให้ระวังเอาไว้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าจะมีการปะทะได้นะครับแต่อาชีพนะครับที่เด่นๆสำหรับทั่วโลกนี้นะครับก็จะเป็นอาชีพเกี่ยวกับการรีไซเคิลนะครับหรือว่าไม่เป็นพลังงานไฟฟ้าเองหรืออะไรที่นำกลับมาใช้ใหม่ฮะจะเด่นมากๆเลยในช่วงนี้นะครับใครทำธุรกิจแนวนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีนะครับ ส่วนโรคภัยเนี่ยก็บอกว่ายังเป็นโรคนะฮะที่เกี่ยวกับระบบย่อยโดยตรงนะครับผิวก็จะแห้งขึ้นนะครับระบบย่อยท้องก็จะไม่ดีขึ้นนะครับห้ามกินของที่แสบท้องโดยเด็ดขาดเลยนะครับผิวพรรณก็ระวังไว้ด้วยครับจะแห้งมากๆกว่าปกติครับต่อมาเรามาพูดถึงคนปีจอนะครับการปีจอเนี่ยเขาหมายถึงในช่วงนี้นะที่เข้ามาเจอปีมะโรงนะครับก็จะมีการต่อสู้กันของผู้หลักผู้ใหญ่นั่นเองครับก็แน่นอนว่า ถ้าจะประเทศต่างๆนะฮะผมคิดว่าการที่เราใช้ลูกพี่เราหรือประเทศที่เหนือกว่าเราหรือผู้ทรงอำนาจกว่าเรานะครับจะมาสนับสนุนคุณช่วยคุณได้นะครับในการต่อสู้ต่างๆนั่นเองฉะนั้นมันจะเกี่ยวข้องนะครับกับการที่คุณเนี่ยต้องไปพึ่งบุคคลที่คุณสูงกว่าอาจจะมีการยอมกันครับมีการดีลกันเกิดขึ้นยอมเกิดขึ้นนะครับต้องไปพึ่งประเทศมหาอำนาจมากขึ้นประมาณอย่างนี้นะครับ ส่วนพวกเรียกว่าภัยธรรมชาติเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสนะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาไฟระเบิดในที่ต่างๆนะครับก็ต้องให้ระวังเอาไว้ในเรื่องพวกนี้ครับอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับแล้วมาถึงที่คนนะครับถ้าเป็นคนปีจอเนี่ยก็อย่างที่บอกครับจะคล้ายๆกันนะฮะต้องพึ่งผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาสนับสนุนได้ครับฉะนั้นคุณอย่าไปหาเรื่องนะครับหรือไปมีปัญหากับคนที่อายุมากกว่าคุณโตกว่าคุณโดยเด็ดขาดนะครับคนเหล่านั้นนะครับถ้าคุณทำดีด้วยก็จะนำสิ่งดีๆมาให้คุณได้นะครับฉะนั้นคนที่ปีจอนะครับก็อย่าเป็นปากหมาเหมือนที่เขาว่ากันนะฮะให้ปากน่ารักน่ารักเอาไว้ครับพูดจาดีๆเข้าไว้แล้วจะดีครับส่วนเรื่องของสุขภาพนะครับก็ช่วงนี้ก็อาจจะมีการเกิดขึ้นได้เปลี่ยนแปลงตำแหน่งงานได้สุขภาพได้อย่างรวดเร็วนะครับอันนี้จะเกิดขึ้นนะครับผมจะเน้นไปเรื่องของเกี่ยวกับมะเร็งแล้วกันให้ระวังไว้นิดนึงนะครับมีโอกาสเป็นได้สูงมากๆนะครับโดยเฉพาะบางคนที่ชอบกินของไม่สุกอย่างเงี้ยนะครับของดิบๆแบบนี้นะครับก็ระวังไว้อีกนะฮะท้องคุณอาจจะมีปัญหาได้เช่นกันนะครับแล้วปีต่อมาปีสุดท้ายปีฉลูนะครับปีฉลูเนี่ยต้องบอกว่าจะพวก ภัยพิบัตินะครับของความร้อนจะมากขึ้นนะครับอาจจะมีการละลายของพวกน้ำแข็งอะไรเงี้ยมากขึ้นนะครับในขั้วโลกเหนือแบบนี้นะครับก็จะเกิดภัยพิบัติอีกเช่นกันนะครับเกี่ยวกับประมาณนี้ครับอุณหภูมิจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับไม่อยากอาจจะแปลกมากไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนก็จะเกิดขึ้นนั่นเองนะครับหลายประเทศนะครับบางประเทศก็อาจจะต้องเก็บเงินในคลังนะครับที่มีเงินอยู่ในคลังที่เขาเก็บอยู่เนี่ยเอาออกมาใช้กันนะครับหรือไม่ว่าจะเป็นการสู้รบก็จะนำอาวุธอะไรแปลกๆหรือทันสมัยออกมาใช้สู้กันนั่นเองนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับถ้าเรามาพูดถึงคนนะครับคนปีฉลูเนี่ยต้องบอกเลยว่าก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าจะมีค่าใช้จ่ายการใช้จ่ายที่สูงมากนะครับคนปีฉลูเนี่ยอาจจะมีเกิดการที่เรียกว่า ไม่อยากคือจะมีการสู้รบกันนิดหน่อยนะครับไม่อยากเสียของรักของคุณไปนะครับแต่คุณก็ต้องยอมนั่นเองนะฮะแน่นอนว่าอาจเกิดการมีปากมีเสียงกันนะครับในช่วงนี้ก็เช่นกันนะครับฉะนั้นคนปีฉลูในปีนี้ก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับแต่คนปีฉลูมีข้อดีนะครับ คือธุรกิจของคุณนะฮะหรืออะไรก็ตามที่มันไม่ดีนะครับให้คุณโอนถ่าย ไปให้กับคนที่คุณไว้ใจได้นะครับแล้วมันจะดีขึ้นอันนี้ก็ต้องไปดูอีกทีว่าจะเป็นใครนะครับคือไม่ควรเก็บไว้กับตัวแน่นอนว่ามันต้องมีการเสียทรัพย์หรือต้องทำอะไรแน่นอนฉะนั้นเราโอนถ่ายของพวกนี้ ไปกับคนที่คุณไว้ใจนะฮะจะดีขึ้นนะครับจะเก็บอยู่อย่างแน่นอนครับส่วนสุขภาพนะครับผมจะแนะนำนิดนึงระวังไว้นิดนึงนะครับเส้นเอ็นเส้นประสาทนะครับขามือไม้นะครับมีโอกาสนะครับ เกิดปัญหาได้นะครับโดยเฉพาะตัวคุณเองนะฮะระวังเอาไว้แล้วกันนะครับในช่วงนี้ครับเพราะถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมานะครับบอกเลยว่าญาติมิตรคุณก็อาจจะช่วยคุณไม่ได้ครับในช่วงนี้ก็แปลกครับที่ญาติมิตรเพื่อนฝูงคุณจะหายไปหมดเลยละครับนี่คือ4ปีเกิดนะครับที่จะเกิดขึ้นทั่วโลกและตัวคุณเองในช่วงนี้ครับปีนี้นะครับยังไงก็ลองดูลองระวังเอาไว้นะครับสุดท้ายนี้ก็ลองตรวจดวงชะตาส่วนตัวดูจะดีที่สุดครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกับผมครับซินแสน้อยแต้เองคังสวัสดีครับ